ดีครับพบกับช่อง
ปลาหมึกมันดุดขี้ดินแม่คิวเนี่ยเบิ่ง
ไอ้
ปลาหมึกมันเป็นตะกินเมืองหมูหนวดหลายๆนี่เบิ่งคนบ้านคนกินดีว่าซั่น
เออเออ อืม
พุ่นน่ะมันแล่นมาเข้าหูแม่พุ่นมันบ้วนมันบ้วนหางบ้วนขามันลง
พบกับช่อง ผมเอง
เบิ่งปลาหมึกมันสิแล่นเข้าหูปลาหมึกมันเข้าหูมันบ้วนขาบ้วนแข้งมันลง นั่นเห็นบ่นี่ มันบ่เป็นตากินตัวนี้หมูหนวดหางหลายๆนี่เห็นบ่ แมงดาตัวนี้
สวัสดีครับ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 
ม้วนขาม้วนแข้งมันลงพุ่น
เอามาเนาะ เราไปเล่นกันเลย แม่พุงใหญ่
เออ เอ
มันก็ไม่ใช่พุงยาวมันเทศกาลคริสต์มาสเนาะต้องคริสต์มาสอะเนาะ
อ
หาอะไรไปปาลงแซนซานตาคลอสก่อน แล้วที่ผมเคยมาเล่นแล้วก็
อืม
ผมไม่อัดคลิปครับ
เลี้ยงโอ้
โอ้โห
เลี้ยงบ่มีเลย
โอ้โหโอ้โห
ก็เอารถก็เอารถแมคโครจก
ลงยากอยู่นะ
มันก็บ่ย้านเด้รถ
มาเลย
งูจงอางตัวนี้
ไม่หิมะข้างนอกก็มีอยู่ มีมีตั้งหลายก้อน
จงอางมันสู้ กับแมว
นี่หยิบสักหน่อยหยิบสักหน่อย ลุงเซนต้านี่แน่
โอ้จงอางดำตัวนี้
โอ้โห
เดี๋ยวคนตายเด้นี่ไปเบิ่ง
โอ้โห แม่งกูชนหิมะแล้วกูไม่ตายไปเลย
เฮ้ย โอ้แมวตัวนี้มันบ่ย้านงูไปคิวมึงเบิ่งเด้อ แมวตัวนี้บ่ย้านงูเก่งแท้ว่า อ่ะ
อ่ะผมมาแล้วครับผมรอด
อ่ะ อ๋อแมวกัดลิ้นงู แมวกัดลิ้นงู
อ่ะ
มึงเด้อมันแลบลิ้นออกมาแมวกัด
ไม่เออไปปลาใส่ลุงจะตะ
นั่นน่ะเด้อมึงเด้อ นั่นแมวกัดลิ้นอ่ะกัดลิ้น แมวกัดลิ้น
เฮ้ยลุงกับตกน้ำเลยลุงซานตาเคสดี
กัดลิ้น แลบลิ้นออกมาใส่แมวเสร็จแล้วแมวกัดเอา
ซานตาเคส
นั่นนั่นนั่น
เย้ชนะแล้วครับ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  ผมชนะผมชนะผมที่สามผมที่สาม
โอ้ เก่งแต่ว่าคุณกัดลิ้นนั่นนั่นสู่ตายคือกันแมวพุ่นน่ะน่ะเนี่ยมันจับสองมือจับไปเลยนั่นน่ะ
มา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 
อืม
เรารอกันรอกันรอกันไปเล่นได้เลย
เอาไม่มันถือ
อ๋อผมไปบ้านคุณยายครับ
อหย่างน้อย โอ้แยะไม่มึง คือคือกันนั่นกิน ข้างนึงเนี่ยตัวนี้เสียเสียดึงกินมาข้างนึงนั่นมันยังยางได้ นั่นว่าน้ำมารถไฟส้นอีก
ทีนี้เรา
ไอ้คิว อันนี้แม่ มันถือเสียกินมาข้างนึงแล้วเบิดข้างนึงแล้วเสียหมูเสียหมูสิงโตกินมัน มันมันตันทางรถไฟเขาบีบบ่ได้นี่เขาส้นอีกนี่
โอเค
อ่ะ
อันนี้เราเป็นนะเอ๊ะ
เออ อันนี้มันยังยางได้อยู่อีพออีแม่ เออ รถไฟ รถส้น ก็น่ะ รถไฟ เออ คุณรถไฟ รถไฟมันจอดบ่ได้เด้ เสือตัวนี้กินมันเบิดไฟหนึ่งแล้วมันหังว่าท่านตาย อือ เอาเอามันเข้าไปอยู่ในอันนี้ตัว มันอยู่ดงคน เสียงมันเด้นี่ เสียงมันห้อง
อ่ะผมก็ จากที่เงียบไม่ไม่ถามอะไรผมลืมนะ เนี่ยไอเด็กว่า โอ้ยขนาดเราปืนยังไม่บอกว่ายิงกูเลยนะ ไม่กลัวตายนะ มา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 
เสียงมัน
โอเค
ไอ้เที่ยวมาเบิ่งเสียงงูตัวนี้มันมันเห่า เสียงมันเนี่ยนี่ ว่าฮู้ฮู้ฮู้ อีติดนี่
อ๋อ โอเคเออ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 เป็นอย่างแบบโอ้ ไอเด็กบ้านี่นะ
เพิ่งอันนี้ก่อนมันสิกัดกันก่อน
ขึ้นบันไดก็ไม่ได้เว้ยอะไรวะ อ๋อยิงจ้องหน้า ซ้ำซ้ำ
เอาเอา
อีกรอบอีกรอบไม่เข็ดไม่หลาบ
กัดอะไรตัวนี้
อีกรอบ ข้างบนก็เข็ดไม่เข็ดไม่หลับใช่ไหม ข้างบนนี่ก็ไม่เข็ดไม่หลับใช่ไหมฮะ
ไหนไม่สู้ ไม่รู้ไม่สู้
ไม่เข็ดไม่หลับค่ะไม่เข็ดไม่หลับข้างบนนี้
เรื่องนี้ นั่น
นี่นี่มันไงมันไง ไม่หยามถึงที่เลย
นั่นไหนไม่สู้
ตั้ง
ไม่ได้สู้
ปวดจะตุย
เหรอ
ตุยยากจริง
อะไร มันไม่อะไรหนู
แต่มันไม่ตายสักทีอะมันตายไปแล้วไม่ใช่หรอ อีหนูอีหนู
ดูดู
มันระเบิดไง
ดูเออมาเบิ่งแต่ตัวนี้ศึกษาสงสารมัน
เฮ้ยมันตกไปนู่นเลย
อะไรนี่เขาทำอะไรนี่ดูสิ
โตมันโต
เขาฆ่าเขาตามงูเหรอ เขาไปเอางู น้ำกัด เดี๋ยว จริงจริงหมา เอา โอ้ยหนังอันนี้มันหนัง
รถเส้นมา
หนังมันบ่แม่นของกินดอกหนัง
เหมือนเธอได้เจอคนใหม่ ไม่ได้เข้าไปยินดีไหมนะ คลิกเตะ อ่ะข้างหน้า เตะ โอเคครับ เราเราจะเล่นให้มัน
นี่มันก็หนังเหมือนกันแหละ
หมดเวลาแล้ว ทำมัน quest ไม่ได้เลยตอนนี้ ไปกินยาไปกินยาก่อน ยาอยู่ตรงหน้าพอดีทำไมไม่กิน กินยาซะก่อนกินยาก่อนกินยาก่อน เก็บก่อนเก็บยาก่อนเก็บยาก่อน เก็บเพิ่มแล้ว
มันเป็นหัวเขาสร้างเอามันเป็นแค่ เขาเขาเนี่ยมันเป็น นั่น น่ะ เพราะว่าคันนี่แหละมันชนไหนนั่น
เราจะปล่อยให้เด็กยิงเรานะครับ
เมื่อกี้นี่มันไม่ใช่ของจริงนะ
เราจะปล่อยให้เด็กยิงเรา
ไอ้ตัวนั้นเป็นของปลอมทั้งนั้นเลย เขาสร้างมา
เราก็แอบไปหลบในบ้านกันตอนนี้ เห็นเห็นอีหนูเข้าไปในบ้านคนเดียวยังสู้ไม่ได้หรอก
ไอ้นี่จะหนัง
เฮ้ยโอ้โห หัวหัวฮ่านะครับเป็นหัวฮ่า เอ๊ะไม่เห็นใครออกประตูนะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 อะไร ได้เลย ปึ๊บ ทำ quest ทำ quest ทำ quest ได้ไหมตรงนี้ มีทำ quest ไม่ได้ อืมไอเด็กบ้า กระโดดแต่เซมมากรัก เธอได้เจอคนใหม่ ไม่ เซมมากรัก อืมเหลือสองร้อยยังอ่ะ หนึ่งร้อยเนี่ย
หาขวดที่หาขวดที่มันมี ขวดใหม่ๆขวด ฮะ ขวดเก่า ขวดเก่า
แม่ไปหาขนมหน่อยสิ ไปหาขนมให้หน่อย
ขนม
ขนมอะไรลูก
ขนมอะไรก็ได้กินได้หมด
ไปซื้อขนมให้หน่อย อยู่บ้านก็มีขนม
เจ๋ เจ๋แล้ว
อยู่บ้านก็มีขนมแต่ แต่ไม่มีขนม
เหรอ
ใช่
จ้า เต็มแล้ว
หาขนมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยทำ quest เฮ้ยเหลือสี่เองเหรอ โอ้โห แพ้เลย คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บายบุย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  บายบุยนะคะบายบุย ก็จบไปแล้วจากล่าท้า คุณลุงซานตาคลอสนั่นเอง